คนวันพฤหัสบดีค่ะ ความรักในเดือนตุลาคมนะคะ จะเป็นยังไงคนวันพฤหัสบดีใบแรก Hierophant 1เหรียญอุ้ยใครมีคู่นี่คือดีมากเลยอะ2ไม้ เด็กถือดาบเด็กถือดาบนี่มาบ่อยนะ แล้วก็4ไม้ตายละคนมีคู่คือดีมาก คนวันพฤหัสบดีค่ะ เราเริ่มที่คนมีคู่แล้วกันเนอะเพราะพลังงานมันดีเพื่อนก็อยากจะพูดก่อนนะคนวันพฤหัสบดีค่ะค่อนข้างจะมีความมั่นคงใครที่แต่งงานเนี่ยรับรองว่าความสัมพันธ์ของคุณมั่นคงแน่นอนและถ้าเกิดคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์มันแช่มชื่นคุณอาจจะต้องเดินทางเนาะเดินทางบ้างออกไปเที่ยวด้วยกันบ้างนะถ้าเกิดใครอยู่ด้วยกันก็ออกไปเที่ยวด้วยกันบ้างหรือมันอาจจะมีช่วงที่คุณสองคนอาจจะต้องห่างกันคนนี้เดินทางไปทำงานอีกคนนึงอยู่อีกที่นึงอ่ะก็เป็นไปได้แต่ว่าความรักของคุณอ่ะมันจะมีความสุขดีนะไม่ได้เห็นว่ามีปัญหาถ้าอยู่ด้วยกันมันอาจจะมีเหตุให้แยกกันแต่ถ้าแยกกันก็มีเหตุให้มาเจอกันแบบนี้ก็ได้อยู่ด้วยกันนะแล้วก็ไม่ได้มีเหตุให้แยกกันก็คือชวนกันไปเที่ยวค่ะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกระชับแนบแน่นแล้วก็มีความสุขคือโดยรวมคนมีคู่เนี่ยต้องบอกว่า happy ถ้าเกิดเราไปชวนกันไปเที่ยวไปทำกิจกรรมร่วมกันมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันยิ่งมีความมั่นคงมากขึ้นหรือถ้าเกิดว่าในเดือนนี้ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเนาะแต่ต้องแยกกันไปคือมันจะอยู่กันด้วยความเข้าใจค่ะว่าโอเคอีกฝ่ายนึงก็ต้องไปทำงานต้องหาเงินต้องอะไรอย่างนี้เนาะมันเป็นความรู้สึกของความจับต้องได้เป็นความรักแบบผู้ใหญ่เป็นความรักแบบที่อยู่กันบนพื้นฐานของความเป็นจริงอะไรแบบนี้มันก็เลยมีความไม่ทะเลาะเบาะแว้งมีความเข้าอกเข้าใจถ้าคุยกันก็อาจจะมีการแบบออนไลน์แบบนี้ก็ได้เนอะพอมันรักทางไกลอยู่ไกลกันหรือต้องเดินทางห่างกันคุณก็ติดต่อกันอยู่ตลอดอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีปัญหาอะไรเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนอะคนวันพฤหัสก็จะมีลักษณะของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วเนอะมันก็จะเข้าอกเข้าใจค่อนข้างดีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างอันนี้ก็จะ drop ลงมานิดนึงตรงที่ว่าเราอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานบางคนเป็นเพื่อนกันเนาะทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไปถ้าคุณบอกตายแล้วฉันแบบคุยมานานเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ไม่ได้ puppy love เนาะคุณก็จะรู้สึกว่าเราอยากได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงจริงจังปลอดภัยค่อยเป็นค่อยไปก็น่าจะดีที่สุดคุณก็เลยไม่ได้มีความหน่อยค่ะเพราะมันรู้สึกว่าไพ่อะไม่ได้บอกว่าอารมณ์ความรู้สึกคือถึงความสัมพันธ์จะพัฒนาช้าคุณก็ไม่ได้หน่อยเพราะคุณรู้สึกว่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยก็ดีแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปทำงานหาเงินก่อนมั่นคงแล้วค่อยคิดถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์อ่ะก็เป็นไปได้เนอะบางคนเป็นรักทางไกลตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการที่แบบหาเงิน อาจจะยังไม่ค่อยได้เจอกันยังไม่ได้พร้อมจะมีความรักขนาดนั้น แต่มีเธอเป็นคนคุยฉันก็ happy ปรึกษาหารือกันได้ฉันก็ happy แบบนี้เนาะเปิ้ลก็เลยมองว่าโดยรวมค่อนข้างดี หรือบางคนทำงานที่เดียวกันเนาะมันก็มีความเป็นเพื่อนเยอะคือพลังงานของคนวันพฤหัสนะ ในรอบนี้เปิ้ลรู้สึกว่าความเป็นเพื่อนเยอะ บางคนก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วก็ค่อยพัฒนามาเป็นแฟน มันก็เลยไม่ได้มีความหวือหวาเท่าไหร่อะหรือคบกันมานานก็ค่อยเป็นค่อยไป บางคนเป็นคนคุยกันมานานแล้วเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะต้องจริงจังหรือต้องรีบพัฒนาไปไหน อะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะมันก็ค่อนข้างจะ energy ดี หรือถ้าบางคนบอกว่าเพิ่งคุย ก็คือเป็นเพื่อนกันเจอในที่ทำงานเจอในที่เรียนกำลังอยู่ในช่วงของการค่อยๆเริ่ม ค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จัก นะก็ได้อะก็ค่อยเป็นค่อยไปอันนี้ก็ไม่ได้รีบ ส่วนคนโสดสนิทเลยก็ต้องบอกว่าถ้าคุณยังไม่ได้สนใจในเรื่องความรัก หรือยังไม่ได้มีใครน่าสนใจเข้ามาเลยเนี่ย คุณก็ happy กับการใช้ชีวิตค่ะ อยู่กับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับครอบครัวทำงานหาเงิน มีความสุขอะถ้าเกิดอยากมีออกไปข้างนอกค่ะ ไปเรียนไปหาความรู้ไป take course นะบางคนเปลี่ยนงานก็มีเกณฑ์เจอ ต้องเดินทางต้องเปลี่ยนบริบทถ้าเกิดคุณอยู่ทำงานกับบ้านทำงานกับบ้านก็ไม่ได้ไปเพิ่มเติมความรู้ไม่ได้ไปเจอคนใหม่ๆเนี่ยโอกาสจะได้เจอใครก็ต้องบอกว่าไม่มี ยกเว้นว่าคุณจะเล่นออนไลน์ ซึ่งเด็กถือดาบออกมา ก็ออนไลน์ได้ แต่เปิ้ลคิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่กล้าเล่นออนไลน์แบบกับคนที่คุณไม่รู้จักเนาะถ้าคุณออนไลน์คุณอาจจะเป็นการพูดคุยกับเพื่อนเก่า คนรู้จักเก่าๆเพื่อนสมัยเรียน หรือว่าต้องมีเพื่อนแนะนำอะไรเงี้ยคุณถึงจะกล้านะถ้าเกิดเป็นออนไลน์เป็นคนใหม่ ๆ เลยเนาะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกลัวโซเชียลมีเดียคุณกลัวแบบพวกออนไลน์ คุณก็ต้องออกไป take course ค่ะไปหาความรู้อะไรเพิ่มเติม upskill ให้กับตัวเองเนาะแล้วมันผลพลอยได้ก็คือคุณอาจจะได้รู้จักคนใหม่ ๆ ได้ หรือถ้าเกิดคุณเปลี่ยนงานก็มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะได้เจอสังคมใหม่อะไรเงี้ยนะก็มีการเริ่มต้นที่ดีได้หนึ่งเหรียญนะมันจะต้องเริ่มต้นช้าๆ เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนก่อน อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่แบบเจอกันปุ๊บแล้ว spark joy เฮ้ยแบบ love at first sight เจอแล้วปิ๊งเลยอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะสำหรับคนวันพฤหัสในเดือนตุลาคมนะ ถ้าคุณจะเจอใครมันจะเป็นแนวนี้ซะมากกว่านะคะคนวันพฤหัสบดีเปิ้ลเปิด Love Story Oracle ให้นะคะคนวันพฤหัสนะ มาค่ะ คนวันพฤหัส ความรักสำหรับคนวันพฤหัสในเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงบ้าง คนวันพฤหัสนะคะ passion นี่ไงมันอาจจะได้เจอกัน แล้วมันมีความรู้สึกชอบกันมันแตกต่างกับไพ่ tarot นะไพ่ tarot ก็รู้สึกว่าเนิบเนิบนะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์มัน ดีขึ้นเปิ้ลคิดว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่คำแนะนำมากกว่า ในเชิงที่ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนกัน แล้วคุณอยากให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น มันไม่ได้แบบเนิบเนิบเพื่อนเพื่อนเบื่อเบื่อคือข้อดีมันคือมั่นคงนึกออกปะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ว่ามันก็คือไปเรื่อยๆน่าเบื่ออะไรเงี้ยถ้าอยากจะเติมไฟก็แนะนำว่าต้องไปเที่ยวเหมือนที่เปิ้ลพูดเมื่อกี้ว่าถ้าคนเป็นแฟนกันเป็นคู่กันเนี่ยมีเวลามาเจอกันแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันกระชับแนบแน่นแล้วก็เติมไฟให้ความสัมพันธ์เนอะมันก็จะกระดีกระดากลับมาสดใสได้คนคุยเหมือนกันถ้าเกิดคุณอยู่ในช่วงการทำงานหาเงินแล้วไม่ค่อยได้คุยกันอะเวลาคุยกันนะก็อาจจะต้องพยายามพูดคุย flirt สนุก happy อะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณโอเคนะมันแบบมันจืดอ่ะใช้คำนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันจืดมันเหมือนคนแบบเนิบเนิบไปเรื่อยๆเป็นความสัมพันธ์แบบเข้าอกเข้าใจเป็นผู้ใหญ่แต่มันไม่ได้ตื่นเต้นมีสีสันเหมือนเด็กวัยรุ่นเนาะมันอาจจะต้องเติมนิดนึงแล้วมันจะรู้สึกโอเคนะคนโสดเหมือนกันจริงๆบางทีคุณอาจจะอยากได้ passion อะไรบางอย่างนะซึ่งมันบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเจอใครนะคุณไม่ต้องเป็น passion ในเรื่องความรักนะคุณมี passion กับอะไรก็ตามคุณไป take course คุณไปเรียนคุณไปหาความรู้ในด้านนั้นๆคุณจะเจอคนที่มี passion ตรงกับคุณแล้วมันก็จะ spark กันได้ง่ายมากเนาะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากไพ่ก็แล้วกันนะคะ